สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะรายวิชาภูมิภาคศึกษา Regional Study Course ของเรานะคะจะพาทุกท่านบินตรงไปยังประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ เราจะเปรียบเทียบกันระหว่างสังคมของประเทศไทยเรา และด้านสังคมของประเทศญี่ปุ่นว่าจะมีความเหมือนและความคล้ายคลึง หรือจะมีบางแง่บางมุมที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับอาจารย์วิชาในคอร์สนี้ของเรานะคะ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธิดาวันอุ่นกอง หรืออาจารย์แม่ของเรานั่นเองค่ะ มารู้จักสมาชิกกลุ่มของเรากันก่อนนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ นางสาวชนิสาศรีวิชัยค่ะ คนที่สองนางสาวสุธรสชัยศิลป์ค่ะ คนที่สามนางสาวธัญพัฒน์ปวงแก้ว และคนที่สี่นางสาวเจนจิราอุปนันท์ชัยค่ะ ไปเริ่มดูกันเลยนะคะว่าประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นมีอะไรที่แตกต่างทางสังคมกันบ้าง ในสังคมไทยนะคะจะประกอบด้วยคนไทยและชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ซึ่งอาจมีเชื้อชาติ ศาสนาและวัฒนธรรมบางอย่างที่แตกต่างกัน แต่ว่าทุกคนเนี่ยล้วนยึดถือวัฒนธรรมไทยเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตร่วมกันค่ะ แต่ว่าถ้าหากเป็นสังคมญี่ปุ่นนะคะ เขาจะให้ความสำคัญต่อกลุ่มและสมาชิกในกลุ่มอย่างมาก โดยมีสถานที่เป็นตัวบ่งบอก คนที่อยู่อาศัยในที่เดียวกันหรือทำงานในที่เดียวกันเนี่ยก็จะถือว่าเป็นพวกเดียวกัน แต่สำหรับคนที่อยู่ต่างสถานที่ต่างบริษัทต่างบ้านต่างเมืองนะคะ เขาก็จะถือว่าเป็นคนนอกค่ะ ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้ภาษาและการปฏิบัติตนที่แตกต่างกันออกไปกับคนแต่ละกลุ่มค่ะ มาดูในด้านของครอบครัวกันดีกว่านะคะ ลักษณะของครอบครัวไทยเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นในด้านความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวค่ะ และเราจะให้อำนาจผู้ชายหรือว่าสามีเป็นผู้นำของครอบครัว มีการเคารพกันเป็นลำดับตามลำดับความอาวุโสนะคะ และลูกๆจะต้องแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาค่ะ สำหรับครอบครัวของคนญี่ปุ่นนะคะ มักจะประกอบด้วยพ่อแม่และลูกหนึ่งคนหรือว่าสองคน ถ้าเป็นในเมืองมักจะอยู่บ้านแบบสมัยใหม่นะคะ ญี่ปุ่นเป็นชาติที่มีจำนวนพลเมืองมาก ลูกที่แต่งงานแล้วมักแยกครอบครัวออกไป คู่สมรสส่วนมากต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง ราคาบ้านแพงมากนะคะ อีกหลายครอบครัวจึงต้องอยู่บ้านเช่าหรือบ้านพักของบริษัทที่ตนเองทำงานด้วยนั่นเองค่ะ และภาพต่อไปนี้นะคะก็เป็นภาพที่แสดงถึงจำนวนประชากรของชาวไทยและก็ชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งที่เหมือนกันก็คือการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของทั้งสองเมืองสองประเทศนี้ค่ะ ในด้านของที่อยู่อาศัยนะคะ การสร้างที่อยู่อาศัยของไทยเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่หลากหลายตามสภาพแวดล้อมในแต่ละท้องถิ่นค่ะ การสร้างบ้านจะสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของคนในท้องถิ่นนั้นๆ จากสภาพสังคม เศรษฐกิจคติและความเชื่อของผู้สร้างนะคะ ภาคเหนือก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ภาคกลางก็อีกรูปแบบหนึ่ง ภาคใต้และภาคอีสานก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นรูปแบบที่หลากหลายจากบ้านเรือนของคนไทยนะคะ แต่ว่า ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆเลยก็เป็นบ้านสำหรับชาวเกษตรนะคะ และอีกบ้านก็สำหรับชาวเมืองนะคะ บ้านของชาวเกษตรเนี่ยมีหลังคาเป็นหญ้านะคะ ในต่างจังหวัดจะพบเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านของญี่ปุ่นที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ยก็จะเป็นหลังคามุงกระเบื้อง หรือว่าเป็น สไตล์แบบชาวเมืองนั่นเองค่ะ และพูดถึงเรื่องของสังคมเราก็ขาดค่านิยมไปไม่ได้นะคะ ซึ่งค่านิยมของสังคมไทยเราเนี่ยก็มีทั้งดีและก็ไม่ดี ซึ่งแต่ละทัศนคติของแต่ละกลุ่มคนเนี่ยก็แตกต่างกันไปตามแต่ละโอกาสนะคะ หากสิ่งใดที่เราเห็นว่าไม่ดีเนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไม่ควรปฏิบัติ สิ่งใดเห็นว่าดีเป็นประโยชน์ควรค่าแก่การปฏิบัติเราก็ควรถือไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะคะ หนึ่งเลยค่ะ ความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์อันนี้เป็นที่หนึ่งค่ะ สองนะคะ คนไทยเราเนี่ยเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะ สาม นับถือเงินตรายึดมั่นในเงินทองสิ่งของมากกว่าความดี ให้ความยกย่องต่อผู้มีอำนาจ สี่ค่ะ ระเบียบวินัยเช่นคำพูดที่ว่าทำอะไรตามใจคือไทยแท้ ห้า เคารพผู้อาวุโสยกย่องผู้ที่มีความรู้ค่ะ หก รักความสนุกชอบความสบายรักอิสระและไม่ชอบขัดใจใครเป็นที่สุด เจ็ด มีความกตัญญูรู้คุณรักพวกพ้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แปด ไม่ค่อยตรงเวลาค่ะชอบผัดผ่อนเลื่อนเวลาอยู่เรื่อยเลย เก้า ขาดความอดทนขาดความกระตือรือร้น เชื่อเรื่องโชคลางอยากรวย ชอบเล่นการพนันชอบเรื่องการเสี่ยงดวงเป็นที่สุดนะคะ และสิบ ชอบงานพิธีสอดรู้สอดเห็นลืมง่ายและชอบการนับญาติค่ะ ไปดูค่านิยมของคนญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ สังคมญี่ปุ่นมีค่านิยมในการทำเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งค่ะ แม้ไม่ใช่ประเทศภายใต้ระบอบเผด็จการ แต่จิตสำนึกสาธารณะก็มีมากกว่าชนชาติใดๆนะคะ คนญี่ปุ่นจำนวนมากเนี่ยใช้ค่านิยมดังกล่าวเป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจ และกำหนดการกระทำของตนเอง เมื่อคนหมู่มากร่วมยึดถือค่านิยมเดียวกัน จึงเกิดเป็นสังคมที่ยึดถือค่านิยมแห่งการเสียสละ สังคมญี่ปุ่นจึงมีค่านิยมในการทำเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้ง หลังจากนั้นเมื่อค่านิยมดังกล่าวประสบผลสำเร็จ ในตัวของมันเองสังคมจึงเกิดความสงบเรียบร้อยตามเจตจำนงแห่งการเสียสละ ส่งผลให้ความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของประชากรดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ในเรื่องของการนับถือศาสนานะคะ สังคมของไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ สามสี่ ศาสนาหลักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และอาจจะมีศาสนาอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในด้านของสังคมญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ จะมีการผสานระหว่างทั้งสองนะคะ เรียกโดยทั่วไปว่าชินบุสึชูโงนะคะ หรือว่าจำแนกออกไปนะคะ จะมีศาสนาชินโตค่ะ ศาสนาคริสต์ ศาสนาพุทธศาสนานะคะ และก็ศาสนาอื่นๆอีกเล็กน้อยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความแตกต่างและความคล้ายคลึงกันของสังคมไทยและสังคมญี่ปุ่นที่พวกเราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะอาริกาโตโกไซมาสวัสดีค่ะ